เป็นน้ำแก้ร้อนในที่ดีมากๆ สมุนไพรสิบอย่าง มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ สีสันเขาก็จะออกมาแบบสีน้ำตาลเข้มๆแบบนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับวิธีการทำน้ำจับเลี้ยง น้ำจับเลี้ยงสมุนไพรสิบอย่าง เอามาบรรจุขวด เอามาทำกินทำขายได้เลยนะคะ ทานกับน้ำแข็งแบบนี้ชื่นใจมากๆเลยค่ะ เมนูน้ำสมุนไพรทำง่าย ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ วันนี้เจ๊ปานได้สิ่งนี้มาค่ะ อันนี้ก็คือสมุนไพรที่ชื่อว่าจับเลี้ยงนะคะ จับเลี้ยงเนี่ยแปลว่าของเย็นสิบอย่าง จับที่แปลว่าสิบนะคะ เลี้ยงก็คือพวกอะไรที่เย็นๆ อย่างเช่นพวกโอเลี้ยงเนี้ยเขาก็คือเอ่อกาแฟเย็นนะคะ คำว่าเลี้ยงก็คือความเย็นนั่นเอง อะไรที่ทานแล้วแบบสดชื่นเย็นๆนะคะ ในนี้เนี่ยประกอบไปด้วยสมุนไพรสิบอย่าง ที่เชื่อว่าสรรพคุณเนี่ยทำให้ร่างกายเย็นนะคะ สมุนไพรสิบอย่างเนี้ยมีของคนไทยที่รู้จักเนี่ยประมาณหกอย่างนะคะ ได้แก่ดอกงิ้ว ดอกเก๊กฮวย เมล็ดเพกา ใบบัว รากบัว แล้วก็หญ้าคานะคะ ส่วนอีกสี่อย่างเนี่ยเป็นชื่อภาษาจีนแต้จิ๋วนะคะ ได้แก่รากเทียน ฮวยหุ่ง หญ้าแห่โกเส้า แซ่ตี่ และโหลเกงนะคะ เจ๊ปานก็แยกแยะไม่ค่อยถูกนะคะ ว่าอันไหนมันชื่อสมุนไพรตัวไหนบ้าง แต่อันเนี้ยดูออกว่าเป็นดอกเก๊กฮวย แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นอะไร ใบบัวหรือเปล่า อ่า ใบบัวนะคะ ไอ้นี้จับเลี้ยงเนี่ยเราก็จะเอามาต้มนะคะ ทำเป็นน้ำสมุนไพรที่สดชื่นมาก เดี๋ยวเจ๊ปานจะเอาไปล้างผ่านน้ำก่อนนะคะ พอล้างผ่านน้ำเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนในการต้มก็ไม่ยากเลย ถ้าใครมีผ้าขาวบางแบบนี้นะคะ ก็เอาสมุนไพรทั้งหมดเนี่ยใส่เข้าไปในผ้าขาวบางเลยค่ะ แล้วเราก็มัดให้เขาเนี่ยอยู่ในผ้าขาวบาง เวลาต้มเนี่ยไอ้สมุนไพรพวกนี้เขามีผงมีอะไรเป็นแบบรากไม้หรืออะไรเงี้ยนะคะ จะได้ไม่ทำให้น้ำเนี่ยต้องมานั่งกรองอีกรอบนะคะ วิธีนี้ก็สะดวกดีค่ะ แล้วเราจะเตรียมน้ำในหม้อสักสองลิตรนะคะ กับจับเลี้ยงที่ได้มาหนึ่งห่อแบบนี้ ใส่จับเลี้ยงลงไปในน้ำแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราจะเปิดแก๊สไฟกลางไปทางแรงนะคะ ตั้งหม้อเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะ รอให้น้ำเดือดสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ ตอนนี้ต้มมาจนน้ำจับเลี้ยงเดือดแล้วนะคะ สีสันเขาก็จะออกมาแบบสีน้ำตาลเข้มๆแบบนี้ เจ๊ปานจะใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ บางคนก็ใช้น้ำตาลกรวด ถ้าเป็นพวกคนที่ทำขายนะคะ แต่ว่าหาน้ำตาลกรวดยากใส่น้ำตาลทรายแดงก็ได้ค่ะ เพิ่มสีสันและความหอมอร่อยนะคะ ให้กับ เอ่อ ตัวน้ำจับเลี้ยง ถ้าไม่มีจริงๆใช้น้ำตาลทรายปกติได้เลยนะคะ อันนี้เราก็สามารถชิมได้ความหวานตามชอบเลยค่ะ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ รอให้น้ำเย็นก่อน บรรจุใส่ขวดหรือว่าใส่เหยือกใส่แก้ว ใส่น้ำแข็งพร้อมดื่มได้เลย แป๊บเดียวก็ได้น้ำจับเลี้ยง เย็นใจเย็นจริงแล้วก็สดชื่นมากเลยค่ะ เป็นน้ำแก้ร้อนในที่ดีมากๆ สมุนไพรสิบอย่าง มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ แล้วเราก็จะได้ทานน้ำจับเลี้ยงที่ดีต่อสุขภาพ สดชื่น หอมอร่อยชื่นใจ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อือหือ สดชื่นมาก อันนี้ก็บรรจุขวดทำกินทำขายได้เลยค่ะ สำหรับคนที่อยากเอาไว้ เอ่อ แช่ตู้เย็นนะคะ ใส่ในเหยือกแล้วก็แช่ตู้เย็นเก็บได้ทานได้หลายมื้อ เจ๊ปานขอตัวไปทานน้ำจับเลี้ยงก่อนนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปาน สำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ